สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่ สิบหก นะครับเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ สองสอง นะครับ เลขที่ออกนะครับ สองสอง นะครับ ครับนี่นะครับ อ่า ใครที่ถูกแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็แอดก็จะมีรางวัลนะครับ อ่า เลขนะครับ สามตัวหน้านะครับ แล้วก็สามตัวหลังนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ รางวัลสามตัวหน้านะครับ มีเลขดังนี้นะครับ สี่สามศูนย์ สองแปดห้า ย้ำอีกครั้งนะครับ สี่สามศูนย์ สองแปดห้า รางวัลนะครับ สามตัวหลังนะครับ มีหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็สามหกสี่ หนึ่งเก้าหนึ่ง สามหกสี่ ครับ สำหรับวันนี้แอดก็คงก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม